สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ แดดออกเปรี้ยงเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตากผ้าให้เสร็จนะคะ กางเกงตากเสร็จแล้ว ป๊าด รถขนเฟืองพี่น้อง ฟางอัดก้อนนะคะป๊าดคือสูงแท้นะ จบภารกิจนะคะ เสื้อผ้านะคะ เอฟ ซี เสร็จแล้วนะคะ ซักแต่เช้านะคะ ก็ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ กินข้าวเช้าเสร็จก็ ตากผ้าต่อเลยนะคะ ถ้วยจานก็ล้างแต่เช้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เฮ้ย งานบ้านเนาะต้องทำทุกวันนะคะ เช้าเช้าไม่อยากจะลุกออกจากผ้าห่มนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ เอฟ ซี ช่วงนี้ อากาศหนาวมากนะคะ อากาศ เดี๋ยวเข้าสู่หน้าร้อนก็จะได้ซักผ้าห่มนะคะ เอฟ ซี ซักผ้าห่มใส่ตู้ไว้นะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวนะคะ เราก็ต้องหาผ้าห่มที่มันหนาๆที่มันอุ่นนะคะ มาห่มนะ พอช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็จะ หาผ้าห่มบางๆนะคะ ที่มันไม่ ร้อนนะคะ มาห่ม โอ้ เป็นหมากดกอะไรพี่น้อง มะยงชิดนะคะ ปีนี้ ได้กินแล้วดก มากเลยนะคะ เนาะนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยแต่ละช่อนะคะ อันนี้น่าจะเป็นดอกก่อนเนาะรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าลูกมันโต นะคะ ลูกมันใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ น่าจะ เป็นก่อนนะคะ โอ้ยแดดเลื่อมตามองกับบ่เห็น อันนี้ลูกโตแล้วนะคะ ดกอยู่นะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้ก็เต็มเลยนะคะ เอฟ ซี ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เป็นเต็มเลย กล้วยหอมลุงเสือยังไม่แก่แต่ว่าเครือมันหักนะคะ ทางนี้ก็ดกเหมือนกันนะคะ พวงใหญ่ลูกใหญ่แล้วนะคะ โอ้ ข้างนอกนี่ก็ดกไม่ธรรมดานะคะ นอนเจาะบ่ตัวนี้คือหักแล้ว ผักแพรวนะคะ ผักแพรวเอามาปลูกก้านเดียวเดี๋ยวนี้เป็นป่าแล้วนะคะ ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ออกไปเรื่อยๆเลย ปลูกง่ายนะคะ ผักแพรวเนาะ แค่ดึงเอา กิ่งมันไปเสียบนะคะ มันก็ติดแล้วนะคะ ได้แดดออกแต่ลมยังพัดยังหนาวอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ ฝากช่วยดูคลิปให้จบไม่กดข้ามด่านนะคะ แล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ